สวัสดีค่ะ ร้านพันองุ่น ggrape นะคะ มวกเหล็กสระบุรีค่ะ วันนี้มาสาธิตวิธีการเด็ดยอดตอป่านะคะ ให้ลูกค้าทุกท่านดูนะคะ เพราะว่าลูกค้าทุกท่านก็ยังเป็นสงสัยอยู่ เพื่อให้ชัดเจนนะคะ อันนี้เป็นตอที่เราชำให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อสาธิต องุ่นของเรานะคะ กิ่งตอนตอป่า ต้นพันธุ์องุ่นของเรานะคะ ในแบบ กิ่งตอนตอป่าติดตานะคะ จะแยกเป็น2ส่วนดังนี้นะคะ ส่วนที่1จะเป็นยอดตอป่านะคะ อันนี้เลย ทั้งตอนี้จะเป็นองุ่นป่านะคะ เพราะว่ารากเขาจะแข็งแรงนะคะ หากินเก่ง มากกว่าตอป่าที่ตอที่เป็นของตอองุ่นจริงๆนะคะ เราเลยใช้วิธีการ ติดตาตอป่านะคะ เข้าไป นี่ตาที่เราติดเข้าไปนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่พันเทปสีแบบนี้นะคะ นี่อันนี้คือยอดที่แตกออกมาใหม่ ซึ่งเป็นพันธุ์องุ่นนั้นๆนะคะ พันธุ์ดีที่ลูกค้าสั่งไป เช่น ไวมะละกาแบ็กโอปอนะคะ นี่ ก็จะแตกยอดออกจากเทปสีตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะเราจะคงไว้นะคะ ไม่เด็ดนะคะ สิ่งที่จะทำให้ตรงนี้นะคะ แตกยอดไวนะคะ พันธุ์ดีแตกยอดไวโตไวนะคะ ก็คือการเด็ดยอดตอป่าที่แตกออกมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าไม่ต้องปล่อยให้ยาวการที่ลูกค้าเอาไปปลูกนะคะ ลูกค้าไม่ต้องปล่อยให้ยาวนะคะ สมมุติว่าเขาแตกออกมานิดนึงเราสามารถเด็ดได้เลย ส่วนนี้จะเป็นส่วนใบเก่านะคะ ใบเก่านะคะ นี่ใบเก่า ใบเก่า ใบเก่าคงไว้ได้ค่ะ หรือลูกค้าจะตัดทิ้งก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่อันนี้ต้องเด็ดนะคะ เน้นย้ำ ให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เน้น ให้เด็ดทิ้งเลยนะคะ นี่เด็ดทิ้งเลยนะคะ แบบนี้ นี่มันจะแตกออกตามข้อแบบนี้นะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ ตาพันธุ์ดีตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะแตกช้าหรือว่าไม่แตกเลยก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่า ตอป่าเขาก็จะไปเลี้ยงส่วนตัวของเขาเองนะคะ เนี่ยคือส่วนนี้นะคะ เลือกเลี้ยงตัวเองก่อน ถ้าเราไม่เด็ดทิ้งนะคะ เขาจะไปเลี้ยงตรงนั้น ไม่มาแตกตรงตาพันธุ์ดีที่เราต้องการนะคะ นี่ อย่างข้อเนี่ยอย่างนี้นะคะ ให้เด็ดทิ้งเลย เด็ดทิ้งเลย เด็ดทิ้งเลยนะคะ นี่ข้อตรงนี้ เนี่ยถ้ามีแตกออกมาก็คือเด็ดทิ้งได้เลยนะคะ เหลือไว้แต่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ ตรงนี้เท่านั้นค่ะ สำหรับผ้าพันตานะคะ ผ้าพันตานี้ไม่ต้องเอาออกนะคะ ก็คือเดี๋ยวเขาจะหลุดออกเองตามธรรมชาติเมื่อเขาเจริญเติบโตขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเด็ดยอดตอป่าเพื่อให้ตาพันธุ์ดีแตกสวยงามแบบนี้นะคะ ตอสาธิตของเรานี่เป็นตอป่าพันธุ์อิสราเอลนะคะ ก็คือจะแข็งแรงทนทานต้นใหญ่นะคะ แตกยอดแบบพุ่งๆแบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ นี่ยอดสวยมากนะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์องุ่นก็สามารถ inbox เข้ามาถามเราได้เลยนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งตอป่าไทย ตอป่าอิสราเอล ตอปักชำแตกตาแล้วนะคะ สามารถเลือกได้หมดเลยค่ะ inbox เข้ามานะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ร้านพันธุ์องุ่น ggrape มวกเหล็กสระบุรีค่ะ